สวัสดีค่ะ พบกับยายฉิมนะคะ ยายฉิมแนะนำอาการของเส้นเลือดสมองโป่งพองนะคะ ว่าเรามีอาการอย่างไร อาการเส้นเลือดสมองโป่งพองที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือ จะมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงนะคะ ซึ่งรุนแรงและเป็นทันทีทันใดนั้นนะคะ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน หมดสติและเสียชีวิตนะคะ คอแข็งหรือปวดร้าวบริเวณใบหน้าจากการถูกกดทับเส้นประสาท และมีอาการชักจากการอุดตันของหลอดเลือด ห้า อาการของเส้นเลือดสมองโป่งพองนะคะ ทีนี้การวินิจฉัยของอาการเส้นเลือดสมองโป่งพองโดยแพทย์นะคะ ก็จะส่งตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง การตรวจหลอดเลือดในสมองนะคะ ก็โดยการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ร่วมกับการฉีดสารทึบแสง การตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าร่วมกับการฉีดสารทึบแสง และการฉีดสารทึบแสงเข้าทางเส้นเลือดนะคะ ในส่วนที่มีการเจาะหลังใช้เมื่อต้องการพิสูจน์ภาวะเลือดออกมาช่องใต้เยื่อหุ้มสมองอะแร็คนอยด์กรณีที่มองไม่เห็นนะคะ ใน ซี ที Scan แพทย์จะทำการรักษาผู้ป่วยโดยการผ่าตัด และรังสีร่วมกันนะคะ ร่วมรักษาโดยอุดหลอดเลือด ในบางกรณี ในบางกรณีต้องใช้การรักษาทั้งสองแบบร่วมกัน ทีนี้เราก็มาดูวิธีป้องกันอาการเส้นเลือดสมองโป่งพองนะคะ เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงของการเติบโตหรือแตกของเส้นเลือดโป่งพอง ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคได้แก่ ความดันโลหิตสูง สูบบุหรี่ และปัจจัยต่างๆที่กระตุ้นให้เกิดการอักเสบทั้งร่างกาย โดยเส้นเลือดสมองโป่งพองเป็นภัยเงียบๆที่ไม่อาจทราบได้ล่วงหน้านะคะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือ ถ้ามีอาการผิดปกติ หรือปวดศีรษะอย่างรุนแรงที่สุด อย่ารอช้านะคะ ควรรีบพบแพทย์ทันทีนะคะ อย่างเร่งด่วนค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอความสวัสดีมงคลจงบังเกิดแต่ท่านทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ